คลิปนี้เราก็พาเพื่อนๆ ไปเล่ ใช้กันที่เราดักไว้นะครับเนื่องจากเราเปิดน้ำมาได้ว่านะครับเพื่อให้น้ำในรองคูนี้แห้งเนี่ยในพื้นที่ใกล้ๆนะครับเราไปเลยว่าจะมาหรือไม่มานะครับไปดูกันเลยนะครับ เนี่ยกับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกัน เนื่องจากว่าไอ้ต้มดินซึ่งเหลือขุด ขุดเป็นรองน้ำไว้นะครับให้ให้น้ำมันในรองคูออกกัน แต่ไม่รู้ว่าอีม่านหรือไม่ม่านนะครับเพื่อนๆ แต่ไม่รู้มันข้าวไม่ข้าวนะเราก็ มันก็ดูยากสักนิด นี่ให้เพื่อนๆได้ดูกัน น้ำน้ำเต็มคู่อะไรเล็กเนี่ยมันก็เปิดมาตามหูเนี่ยเพื่อนๆดู แต่ว่าไม่รู้มันอีกข้าวไม่ข้าวนะ ไม่ข้าวไม่ ไม่เห็นนี่เพื่อนๆ โอ้มันถ้ามันนี่เป็นปลาขึ้นเปิดเปิดเลย อืมไม่ข้าวไม่ข้าว มันมันเป็นปลาขึ้นจ้ะ ไม่ข้าวไม่ข้าว ไม่ข้าวไม่ข้าว ว่ามันกลับเลยว่าปลายังอยู่ในคู่ ถ้าปลานั้นมันยังไม่ได้ลงเพื่อนๆ ถ้าปลานั้นมันยังไม่ได้ลง นี่ไอ้ต้มดินไหนนี่ อุ้ยโกรนจัง ไม่ข้าวหน้าข้าวขาด ไหนเพื่อนดูจองจอง ปลาจังจริง มันมันไม่ลงจ้ะมันตกใจถึงมันนี่ขึ้นบน มันนี่ขึ้นข้างบนนู่น ความจริงหน้าข้าวขาด แต่น้ำอย่างมากกันเลยเลยนะ สามโรงเปิดไว้ หน้าข้าวขาด หลากหลายน้ำเองเบิดเบิด ในโรงนี้ เฮ้ย หน้า อืม ปลาจอนเดี๋ยวขึ้นลอยหัวเพื่อนๆดูที่ไกลๆโอ้หนูเหลนแต่ไกลเลย เออเดี๋ยว ปลาอื่นมันไปในหมดบ่ นึกว่าอีได้เลยเปิดน้ำด้วย เนี่ยกูนี่ก็ไปตามกูตามร้องเลย นู่นจะขึ้นเลยจิบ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  มันจ้าซ่ามันตกใจถึงไม่ใช่ว่ามันนั่นเลยปลาเพื่อนๆมันนี่ขึ้นบนจ้ะ ปลามันนี่ขึ้นบน ซึ่งไม่ใช่ว่ามันก้าวใส่ไม่ใช่มันลงล่างไม่ใช่มันขึ้นบน รองนี่กันละ มันนาข้าวไว้จังหู้มันเพื่อน น้ำไม่แห้งน้ำไม่แห้ง ปลาช้อนนี่มัน ทนไปแบบนี้ พอดีพอได้เลยในรองนี่ก็เหมือน ปลาช้อนวิ่ง ปลาช้อนวิ่งเลยเลยเพื่อนๆ ในนี้อย่างลึกในรองนี่อย่างลึก เดี๋ยวขึ้นยิบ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 ปากจอง ใช้ลิ้นได้กระจังกันมาแล้ว แค่นี้น้ำอย่างมาก ก็แปลว่ายังไม่ผ่านไปนะไม่ปื้อเดี๋ยวคอยไหลไหมลงอาทิตย์จ้าพอดี ที่แปดที่แปด กับเจ้านี่ก็มาเลยไม่แล้ว ไหลอุ่นตรงวันเลยกับวันตรงวันเลยไม่ก้าวแต่วันนี้มาเลยไม่แล้ว นี่เปิดหนามไม่แล้วแต่เดียวนู่นให้ลงไปลอดคลองไปเลย ให้มันลงคลองเพื่อต้องการ โอ้น้ำลงเขียวดีเว้ย โอ้อะไรข้าวข้าว โอ้ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ โอ้ปลาตามพูด ไม่ใช่ปลาดอกไม้ปลาตามพูด ปลาตามพุดปลาตามพุด อันนั้น ตัวเยอะปลาตามพุดตามพุดเขาเรียกตามพุดแต่แต่เราเรียกง่ายคือปลาตามพุด ตายตายบอกข้าวแต่เดียวนะ อืม โอ้ปลาคนในนี้ปลาในชู้เลยใต้กันหน่อยนั่นกันล่ะ ก้าวตัวเดียวไม่น่าเชื่อ ได้ตัวเดียว เอาไม่เปื้อ มาถึงได้ก็เราเปิดน้ำขึ้นจังอะเพื่อนเพื่อนดูข้างหน้านู้น เห็นปลาได้ขึ้นตัวตัวขาด ไม่บางทีมันกำลังลงกันนะว่าน้ำ ให้เพื่อนเพื่อนดูนะ แต่ปลาช่อนนั้นมันอยู่ในนี้เลยปลาช่อนอยู่ในนี้แต่ว่า มันยังไม่ลงก็วันก็เราเปิดไว้นี่ มันยังไม่ถึงนี่มาเปิดไม่ แต่ว่ากลางคืนหน้าลงก็ไม่แน่นะ เออกาตวงเลยกาตวงเลยไม่ปื้ออู้ขึ้นจังอู้นู่น เฮ้ยเพื่อนเพื่อนดูจ้า ดูดูปลาเนี่ย ปลาช้อนจากตาขอมือได้ <laughs> ว่าที่เคยเคยดูดู โอนปลาดีปลาดีปลาทาลิดปลาดีปนกัน ว่าเห็นเคยเคย น้ำกำลังลงมาพอดี ไม่ปือตวงกระตวง เอาก้อนเอาก้อนเอาก้อน ปลาสามฟุต